ธรรมะวันนี้เป็นเรื่อง ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าประการไว้ภายใน แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น อาตมามีปรารภว่าเวลาถามคำถามก็ดี หรือตัวอาตมาเองที่พยายามจะตอบคำถามก็ดี แสดงธรรมก็ดี ก็พยายามจะยึดหลักตามที่พระศาสดาตรัสเอาไว้ ก็เลยจะเอาธรรมะบทนี้มาบอกกล่าวกับพวกเรา เวลาจะถามธรรมะ หรือจะพูดคุยธรรมะด้วยกันเอง เราต้องมีการกระทำอะไรเอาไว้ หรือเราต้องพิจารณาเหตุปัจจัยใดบ้าง เพื่อจะเป็นไปตามหลักที่พระศาสดาท่านว่าเอาไว้ คือเรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคของเรา ประทับอยู่ที่โคสิตาราม เมืองโกสัมพี สมัยนั้นท่านพระอุทายีมีคฤหัสถ์บริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมนั่งแสดงธรรมอยู่ ท่านพระอานนท์ได้เห็นอย่างนั้น ก็จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และก็แจ้งเรื่องนั้นแก่พระศาสดา ก็แจ้งว่า ภันเตท่านพระอุทายีมีคฤหัสถ์บริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมนั่งแสดงธรรมอยู่ ก็คือมาแจ้งข่าวให้ทราบว่า ท่านพระอุทายีแสดงธรรม ก็มีคฤหัสถ์แวดล้อมอยู่เป็นจำนวนมาก พระศาสดาจึงตอบท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ การแสดงธรรมแก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำได้โดยง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าประการไว้ภายใน แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุพึงตั้งใจว่า เราจักแสดงธรรมไปโดยลำดับ แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น สอง เราจักแสดงอ้างเหตุผล และจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น สาม เราจักแสดงธรรมอาศัยความเอ็นดู แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น สี่ เราจักเป็นผู้ไม่เพ่งอามิสแสดงธรรม ห้า เราจักไม่แสดงธรรมให้กระทบตนและกระทบผู้อื่น อานนท์ การแสดงธรรมแก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำได้โดยง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าประการเหล่านี้ไว้ภายใน แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น ดังนั้นนะอุบาสกอุบาสิกาใดนะหรือภิกษุรูปใด ที่จะใช้หรือกำลังแสดงธรรมหรือจะมีแนวคิดแสดงธรรมอยู่ ก็ให้ระลึกถึงธรรมห้าประการเหล่านี้เอาไว้ ตั้งตรงนี้เอาไว้ในใจก่อน แล้วค่อยแสดงธรรม ก็คือแสดงไปโดยลำดับ อ้างเหตุผล อาศัยความเอ็นดู เรามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น อยากให้เขารู้ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเมื่อเขารู้แล้ว เขาก็จะเอาไปปฏิบัติจนกระทั่งเขาพ้นทุกข์ได้ และไม่เพ่งอามิสแสดงธรรมคือ ไม่หวังให้ใครเข้ามาเคารพนับถือ ไม่หวังจะได้อะไรจาก ผู้ฟังธรรม ไม่หวังให้เขามาตอบแทนด้วย บิณฑบาตด้วยจีวรด้วยลาภสักการะอื่นๆก็คือไม่ได้หวังพวกนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปข้อที่แล้วคือหวังแค่ อนุเคราะห์ และอันสุดท้าย ไม่แสดงให้กระทบตนไม่แสดงให้กระทบผู้อื่น ก็คืออย่าไปเหวี่ยงจะไปฟาดคนอื่น เช่นเดียวกันก็ เพื่อไม่ให้ตัวเองนะ ได้รับผลกระทบที่ไม่ดีตามมานี่ก็ต้องทราบตรงนี้เอาไว้ ว่าหลักการนี้พระศาสดาให้เอาไว้ ก็หมายถึงว่าแสดงไปแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และเช่นเดียวกันแสดงไปแล้วไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อันนี้ก็คือนำมาบอกกล่าวให้พวกเราทราบเอาไว้